สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องส่องพระบ้านตามตำรานะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับได้ทำ คลิป พระกุพระเก่าพระแท้ๆให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ทางช่องขออาราธนาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม สำหรับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ สร้างโดยสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับผม เป็น1ใน5พิมพ์ทรงของวัดระฆัง แต่การพบเจอนี่พบเจอน้อยครับ จึงถือได้ว่าเป็นพิมพ์ทรงที่ค่อนข้างหายากมากนะครับ ธรรมชาติความเก่าของพระนะครับ พระเก่าพระกุ พยายามอย่าดูตำหนินะครับ ตำหนิพระไม่มีจริง นะครับ ใช้เป็นแค่ตัวอ้างอิงได้ เราดูที่พิมพ์ทรงพุทธศิลป์ของพระ ดูความเก่าการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ พระเครื่องครับ เปรียบเสมือนโบราณวัตถุชิ้นหนึ่งที่มีอายุ มากกว่า150ปี สำหรับพระสมเด็จวัดระฆัง โดยเฉพาะของพิมพ์ปกโพนะครับวัตถุมวลสาร จัดสร้างโดยใช้ปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็มีมวลสารของท่านสมเด็จโตใส่เข้าไปนะครับ เมื่อผ่านกาลเวลาธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลง คราบความเก่า ไม่ว่าจะเป็นคราบลัก คราบลาดำ คราบทองที่ลง ทองก็จะเป็นทองเก่า ลักดำลาดำ เก่ามากจนออกสีน้ำตาลนะครับอย่างองค์ตัวอย่างที่นำมาให้ชม องค์นี้คือพระบ้านนะครับ เราดูจาก ลักษณะพิมพ์ทรงนะครับ เป็นพิมพ์พระพุทธรูป นั่ง ขัดสมาธิ อยู่บนฐาน3ชั้นนะครับ ถ้าคนที่เล่นหาพระสมเด็จจะทราบว่า พระพิมพ์นี้จะคล้ายๆพิมพ์เดียวกันกับพิมพ์เกศบัวตูม แต่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมี เม็ดโพ บริเวณพระเศียรพระทั้งสองข้างนะครับ อันนี้คือศิลปะพุทธศิลป์ความงามของพระเครื่องนะครับผม เราดูที่ความเก่าของพระนะครับ รอยยับ รอยย่น รอยแตก ตามธรรมชาติ ของพระอายุ150ปีนะครับ ความลึก ของพิมพ์คมที่กดได้ชัดเจน ซอกแขนของพระ การหดม้วนตัวของซุ้มระฆัง รวมถึงรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆ ที่เห็นอยู่ทั่วทั้งองค์พระ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง เหล่านี้คือการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ ของปลอมต่อให้ทำได้ ก็ทำได้ไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่ ธรรมชาติคือสิ่งที่เลียนแบบได้ยากที่สุด อยากให้เพื่อนๆที่รับชม ใช้วิจารณญาณในการ แยก พระแท้ออกจากพระโรงงาน ด้วยหลัก ตามนี้นะครับผม เราใช้พิมพ์ทรงมาประกอบ เอาพิมพ์ทรงเป็นตัวตั้ง ดูที่ความเก่า จากนั้นดูมวลสาร นะครับผม แล้วท่านจะพบว่าการหาพระสมเด็จวัดระฆัง แท้ๆที่ในราคา เราเอื้อมถึง มันยังเป็นไปได้อยู่นะครับท่าน ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับสำหรับ ช่อง ส่องพระบ้านตามตำราก็จะ นำพระกุ องค์ใหม่ๆ ลงมานำไว้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสะสม นะครับ ให้ทุกท่านได้ เอาไปประยุกต์ใช้ ตามแนวทางที่ถนัดกันต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่อง จัดทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ